สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิไปกินปลาอยู่หน้าอีหยา นี่ค่ะ
ได้สวย
เอาคุดเบิ่งว่าดิ
เออ
โอ้เจอหมูป่าหมูป่าหมูป่า
ว้าวโอ้ยเห็นเหรอ
จากโม
หมูป่าเว้ยผู้หมูป่า
หมู หมูป่าทางเกยอยู่บ่
หมูป่าหมูป่า เจอหมูป่ามันคาเครือ
หมูป่าห้องคือ
คาเครือ กลึก
หยุด
โอ้ กันแย่ก่อนไหน เว้ยอะไรอยู่ค้างพัด
นี่ค่ะ
หืม
ไปเพิ่มมันนี่
ไปชอบคู่นะแม่เจ้า
มาขุดกระปู
มาขุดกระปู เห็นจังหูไรล่ะ
ใช่ ยัง
ยังไม่เห็น เอ้า
แมนอยู่บ่
แมนว่าหูกระปูนะ
แมนอยู่ เลิกกันแต่กระโดดหัวกระปูนะ
โอ้ สั่นเข้าไป
อ้าวสว
เฮ้ยเดี๋ยวให้ ใครก็ไปมั่วมั้ง โอ้บ่แม่ เอ้า พี่ใจ
กองที่ห้อง
เลิก
ทั้งหมด
โอ้มือหนึ่ง
ยังไม่ได้
หมดกระกัด
โอ้โหดเกิน
ห้ามั้ง
ได้ไม่ได้เลยบ่
เอาเสียงเสียงขึ้นมา
อ๋อต้องลบอัน
โอ้หมานเนาะแพเนาะ แพทคนหมานนี่พาสาวนี่พาคนหมาน ว้าว ว้าวดู
จกเอาไหม
ฮัลโหล
มาค่อยจกมา
ทีมงานขุดกระปูนา
นี่นี่ นี่เพชรนี่ จับมาเลย
ตัวแรกตัวแรก นี่พาจัดการนี่ค่ะ
ระวังนิ้วมือ
หมดงามเนาะ
หมดงามนี่แหละมันซึกไม่ได้
นี่พาจัดการเว้ย ของแท้
ใส่
โอ้นี่พาแกล้งอะไร คนหมานคนหมานของจริง
นี่กระปูตัวเยอะ
เลิกเนาะ
ตัวละห้าร้อยบาท
โอ้ หน้า หูกกระดอก
เอาแต่กระปูนั่นเนี่ย นี่
มันมีลูกนำ
สองตัว
นี่
ต่อไว้
เหมือนคนนี้ลากระปูนะมันมีแมนหูกระปูอันนี้อันเนี้ย
แหม่นหน้าโตมันอยู่ไหนพู
มันเฮามาอยู่แต่ซื้อ มีแมนหูมันเนาะเนี่ยยาวนะพอแล้วนะเลิกกระโดดขยานนะ
อย่านะ นี่ออกมาเลย
โอ้มีแต่กระปูน้อยเพชร
เอ้ามันคือขึ้นไปถึงนี้
สามสี่ตัวพู
อุ้ย
ไว้ขี้เข็บ
ตุย
พี่เก็บอันนี้เด้อ
ตู้ยังนี่ จะครับ
แม่นเลย
บ่ว่าปูน้อยเนี่ย
ไม่เอาเลย
เอาเอาเอามารถแกงแซ่บ
นี่มาขุดกระปูนะนี่หูกระปู
โอ้ บอกคือมีเห็นกกมันความจริงมันเป็นพุ่มอยู่แพท
อันนี้นี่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  อันนั้น
หืม
อันนี้เลยมะอันนี้เลย
หาทางนี้กันแล้วเอาเก็บให้วะ
โอเคเด้อเสื้อฮาเด้อ
เจออีกเรื่องมัน
โอ้ขันซาหดขุดมีเดหดตู่
ได้
โคตรเคยขุดอยู่บ่
โอ้ย เอามาเก่ง
มันหนาวมันมีได้มันหนาว
อีเฮอเดอถือถงห้าพัน เช็ดหน้าก็ได้ได้ปิ้งเนาะ
โอ้ ไอ้ตีไอ้ตองไปกันยังไม่ได้
ที่หน้าได้
ขนาดโคตร
อืม
ขุดไปขุดมางูเห่าออกมานี่
โอ้ ปีงหมดแล้ว
ดีกว่าขันปิงที่บซับตาเลยก่อน
อืม
ฮะ
เซตบาทนี่
อ๋อก็บอลืมมาเติมเงินแล้ว
โจ เอาเอาไม้มา
มันก็เฮอโอนเงินค่า
มึงจะมีกาจกบ่
มันมันก็เฮออันอันนั้น
นี่ กัดไหม
นี่โอนเงินเงินขาเพียบ
ครับบอกคืออันตัวอยู่ในคลิปมึงเห็นบออัน ไปไหลเอาเงินชาวบ้านคาเพื่อนน้ำผู้สาวเนี่ยมันแบบ
นี่พี่น้อง
อืม
เดียวกับบักกันนั้นเลย เป็นตาหน้า
มันไงเลยนี่
บางทีมันเบิ่งคลิปมาแล้วมันจะเฮ็ดตาม
เออ อืมอืมอืม
นี่เสย
เรียบร้อย
โอ้ยมันสไตล์บักอันตัวตีเม่อยู่อัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เชียงขวาง
เออเสร็จค่ะ
เป็นไงแล้วนี่พาเป็นตะหมานอยู่ล่ะ
โอ้
เป็นตะหมานอยู่บ่ ฮะ
บอ
นี่เป็นตาเลย
อืม โพดเพิ่นอะไรอยู่นั่น ยากไหม โอ้ย นี่ห้องงูดิน เอ้าเธอว่าเฮาไม่เคยคุยนะสุดเลยเด้
มันนี่เป็นหูมันเลย
ไปบังงูไหม บ่นี่แม่นงูนั่นนี่นี่นี่
ขุดเอารถ อยู่หลุมหันเลยอยู่หลุมหันเลย
นี่หูเราไปซี
เออฮะงูนี่กะ
โอ้หายกันดีหัดเบิ่งเห็นแต่บอก บอกคัก
จะมาหัวตำมือเนาะ
ตื่นมาสั่น โอ้
โอ้หูกบ หูกบอะไรแบบนี้ค่ะอยู่กลางหน้ากบมันมักอยู่แบบอยู่ในกลางหน้าเด้
เอ้าคุณมีน้ำบ่
เฮ้ย เฮ้ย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 กบกบ
กำลังแข็ง
กบแปดตีนแปดตีนเอากระปูนี่
โอ้ตื่นเนาะขนาดเลย
หลายแล้วหลายแล้ว
นี่นี่นี่
จะห้าไว้ซะเนาะขุดก็ขุดอย่างเดียวบ่ต้องไปเยอะเดินห้า
ตื่นอะไร
ตื่นนี่ขุดเบิ้งนี่ผ้ากันตัวตื่นนะ เอ้าสวัสดีเอาไหม
โอ้
เอาไหม
กี้เอ้ยพอกี้ ยอดเอาเลยไหมอ้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วของแท้ของแท้ของแท้นี
เขียนโอ้เขียน นี่เขียนอะไร
่
เยอะอะไร
โอ้มันงูเห่าวะ
ยายแต่ว่างู
งูเล่นเงี้ยวเหี้ยเลยแหละ
ไม่วิ่งไม่สนลูกใครแล้วเนาะ
โอ้เจอแล้วข้างฮดมาเพิ่งไหม ชุกเอา
อึบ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 
ผมกี่ซับปูมุนมาละวะ
คนสวยอ่ะขุดก็ยังสวยเลยอ่ะ
อย่าฟาวซับ มันก็ซับออกมาแล้วนี่
โอ้ยบัดทีเยอะนั้นเฮาก็ยังสิเห็นเนาะ โอ้ยเจ้าอย่าเว้าค่อยเป็นเด้อจ้า ค่อยหาขุดกระปูเลี้ยงอีแพทจนใหญ่ นั่นนี่ค่ะเนาะ เอ้ยเพิ่นหาขุดกระปู เอ้ยเพิ่นหาขุดกระปูเลี้ยงจนใหญ่
บ่ม่าน บ่หลายเอ๊ะฮอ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 
โอ้ย
ฮอ พอเคลียร์มันก่อน ใส่เลย
เห็นบ่
ใส่ ใส่
เอ้า หูมันอยู่ใส่
บ่มี
เนี่ย
ไปไปไป นี่หูปู ขุด
อบอบ
ยังบ่ได้ขุดไปทางนี้ <laughs> ไปขุดทางนั้นมาเลย
นะ
เล่มบ่ม่านลื่นความคู เอ้าค่อยๆผู้สาว
อู้ดินแข็งแล้วนี่
ผู้สาวขุดกับปู
อืม แค่นี้สบายมาก ยกเสียวมีเยอะขึ้นเลยเด้อวันนี้เด้อป้า ดินนี่ถ้าลงรู้แพ้ท้าคุณ
เอาขุดทางใดเด้อ
ว่าแล้วกูให้มันคุ้งเซ็
นี่ซับออกมาแล้วดังก๊อกๆล่ะ
ใช่วะ
โอ้คันพึกปูกับปูก็เน่าคาดหมดเลยแหละป่านนี้ฮู้ดอก
แล้วตอนนี้ เรียบร้อย สมนิ้วก้อย ขุดจนเห็นรอย
นี่
ผลงานตัวแรกของเรา นี่ภาคกับซ้ำนี้ล่ะ
ป๊อดโห
แข็งแท้ โอ้โหงามเนาะ
นี่มีกบ
เป็นยังไงมันหูงาม
น่าพูดนี่พร้อมเด้อ
โอ้มันเกียง
ตัวใหญ่พิลึกด้วยนี่
เป็นตะมานด้วยวะ
โอ้
โอ้ อู้อู้อู้
กบ
อู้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 ก่อนยี
ดังควักนี่
ก่อนกิน
หัวตู้เหรอดินี่มาเบิ่งนี่
จะบอก
หืม
ใส่ ของแท้ ของแท้ว่ะ ไม่อยู่สองอีกนี่
นี่
ใช่ ว้าว
อูสองสองสอง
ว้า
ก็มีแต่ตัวน้อยอ่ะ
ว เพชรเอามาดูเพชร
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งไง
ตัวที่แปดตัวที่แปด
อีกตัวหนึ่ง
ต่ออีกใช่แล้ว
ถ้าแย้มลายตาพันผู้ชมหรือว่ามือ
อืมตัวที่เก้า
ไปไกลๆ
เอาแพ้เนาะ อุ้ย
โอ้ย
เก็บหมดไม่สนลูกใคร ได้ที่ห้องแล้วบอก
อือ นี่
ของแท้บอกว้าวได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวที่สิบสิบหรือเก้าอ่ะ
เอาไหม
นี่ค่ะ
ได้สวย
เอาคุดเบิ่งว่าดิ
อ่า
อู้จังเป็นประมาณ
โอ้ ย
หวาน
ก็ว่านี่พี่น้องลูกกระปูเลยพี่น้อง แท้ๆนี่ แน่นอนถูกนี่เปปี้นะแม่นละ
หมดแล้ว
อย่าไปอยู่ห่างห่วมนะมันดิกเด้
เจอคนเห็นแล้ว
เอาไปอยู่ห่างห่วมก็ได้ดิกเนาะ
ที่เหลือดี
เอาแต่ก่อนเด็กน้อยเข้าผู้ใหญ่ตัวเด็กน้อย
บาป
บ่เขาบ่ให้ไปอยู่ห่างห่วมนะมันดามเสียมสิฮือ
ฮะ
ฮะ โอ้ยพอด
นี่มาทางนี้แท้
เป็นได้เลย
สุดแล้วบ่มี
พูดนี้สัก
เออ
โอ้ย
อ้าว เครียดเครียดเครียด
ไหน นี่
โอ้มา
มันมา
นี
เด้
่
อ
ปัก
นี่เออหูนั่นเด้หูนั่นเด้นี่วันจันทร์
โทษโทษเอาไหม
เอาได้ได้
อืม
อ๋อคือมาหมานใช่ไหมนี่
ได้ปะโอ้ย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 เราได้เสือใหม่นะ พอเบอร์พอเบอร์